ศาสนาคริสต์
ศาสนาคริสต์นะคะ เริ่ม ด้วยความเชื่อนะคะ ว่าเรามีพระเจ้าเดียวนะคะ ก็คือ พระยะโฮวานะคะ แล้วก็พระเจ้าได้สำแดงพระองค์นะคะ ให้มนุษย์ได้ทราบ โดยการที่พระเจ้าได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์นะคะ ในครรภ์ของหญิงพรหมจารีคือนางมารีนะคะและพระองค์ปฏิสนธิโดยฤทธิเดชอำนาจแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ โดยการที่หญิงพรหมจารีตั้งครรภ์ ถ้าในสมัยก่อนเนี่ยคนจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าปัจจุบันก็เหมือนกับการทำกิฟต์ นะคะ เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงไม่มีโครโมโซมทางฝ่ายพ่อ จึงมีเฉพาะโครโมโซมทางฝ่ายแม่ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในครรภ์ของหญิงพรหมจารีคือนางมารี นามของพระเยซูคริสต์แปลว่า พระผู้ช่วยให้รอดจากบาปนะคะ ส่วนคำว่าคริสต์แปลว่าผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ เมื่อรวมสองคำเข้าด้วยกัน พระเยซูคริสต์ก็แปลว่า พระผู้ช่วยให้รอดจากบาปที่พระเจ้าทรงเจิมไว้
คัมภีร์
เนี่ย ได้แบ่ง ออกเป็นสองภาคนะคะ ก็คือภาคพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ พระคัมภีร์ประกอบด้วยหนังสือ 66 เล่มนะคะ พันธสัญญาเดิม เริ่มตั้งแต่พระธรรมปฐมกาลจนถึงพระธรรมมาลาคี พระธรรมปฐมกาลว่าด้วยพระเจ้าทรงสร้างโลกนี้ได้อย่างไร แล้วก็เชื้อสายของมนุษย์เป็นมาอย่างไร และจบลงในพระธรรมมาลาคีนะคะ ซึ่งพูดถึงชนะนะคะ ที่เผยชนะ แล้วก็อาณาจักรบาบิโลน อาณาจักรอัสซีเรีย อาณาจักรโรมันมาได้อย่างไรนะคะจนกระทั่งมาสิ้นสุดในพระธรรมมาลาคีนะคะ มีทั้งหมด 39 เล่มเขียนเป็นภาษาฮีบรูนะคะ ใช้เวลาการเขียนพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ ใช้เวลาการเขียนประมาณ 1,500 ปี โดยผู้เขียน 40 ท่าน พันธสัญญาเดิมเขียนเป็นภาษาฮีบรู ส่วนพันธสัญญาใหม่ก็เขียนเป็นภาษากรีกและภาษาอาราเมก ภาษาอาราเมกก็คือภาษาท้องถิ่นที่พระเยซูยังทรงพระชนม์อยู่ในเวลานั้นใช้ภาษาอาราเมกนะคะ แล้วก็กรีกเรืองอำนาจในเวลานั้นก็ใช้ภาษากรีกในการเขียนพันธสัญญาใหม่ ประกอบด้วยพันธสัญญาใหม่ประกอบด้วย 27 เล่มนะคะ พันธสัญญาเดิม 39 เล่ม ก็รวมทั้งหมดเป็น 66 เล่มนะคะ แล้วก็พันธสัญญาใหม่ก็ได้พูดถึงการที่พระเยซู หรือพระเจ้านะคะเข้ามาบังเกิดในโลกนี้ได้อย่างไร ก็คือพระเจ้าที่สำแดงพระองค์โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ดังนั้นพระองค์จึงเป็นพระเจ้าแท้ 100%และเป็นมนุษย์แท้ 100% นะคะ แล้วก็พูดถึงการสิ้นพระชนม์และการเป็นขึ้นมาจากความตาย นอกจากนั้นก็จะเป็นจดหมายฝากที่ส่งไปยังคริสตจักรต่างๆ แล้วก็ จบลงในพระธรรมวิวรณ์ วิวรณ์นี้ก็จะพูดถึงอนาคตศาสตร์นะคะ พูดถึงการพิพากษา ที่โลกนี้ ตายไปจะมีการพิพากษา จะมีพระบัลลังก์ของพระเจ้าจะมีหนังสือแห่งชีวิตเปิดออกและจะพิพากษาแต่ละคนตามการงานของแต่ละคนนะคะแล้วก็จะพูดถึงยุคสุดท้ายนะคะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะแล้วพูดถึงแอนติคริสต์หรือปฏิปักษ์ของพระคริสต์ปรากฏตัวและหลังจากนั้นพระเจ้าก็จะรับคริสตจักรของพระองค์ขึ้นไปในสวรรค์
หลักคำสอน
ตรีเอกานุภาพนะคะก็คือพระเจ้าได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์นะคะก็คือพระเจ้าพระบิดานะคะก็คือพระเยโฮวาที่พระเจ้าทรงสร้างโลกนะคะแล้วก็สร้างมนุษย์สร้างกาแล็กซี่ต่างๆนะคะแล้วก็พระองค์ได้สำแดงพระองค์ให้มนุษย์ได้ทราบโดยการที่พระองค์มาบังเกิดในครรภ์ของหญิงพรหมจารีคือนางมารีนะคะดังนั้นเราจึงเรียกพระเยซูคริสต์เจ้าว่าพระบุตรนะคะแล้วก็หลังจากที่พระเยซู เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและพระองค์ได้หลังจากนั้น40วันนะคะหลังจากฟื้นขึ้นมาจากความตายประมาณ40วันพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แต่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์ตรัสว่าเราจะประทานผู้ช่วยอีกองค์หนึ่งให้แก่ท่านนะคะคือมีลักษณะเหมือนพระองค์ทุกประการแต่เป็นพระวิญญาณเพราะถ้าหากพระองค์อยู่ในลักษณะเป็นกายพระองค์ไม่สามารถอยู่ได้ทุกหนทุกแห่งดังนั้นพระองค์จึงประทานพระผู้ช่วยอีกองค์หนึ่งก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเราอาจจะเรียกว่าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์และทั้ง ว่าตรีเอกานุภาพนะคะมีสามพระภาคแต่เป็นพระเจ้าเดียว นะคะก็คือพระบิดาพระบุตรและก็พระวิญญาณบริสุทธิ์แต่เป็นพระเจ้าเดียวเจ้าประทานพระบัญญัติ10ประการ ให้กับมนุษย์นะคะ ธรรมบัญญัติ เพียงแต่ทำให้เรารู้จักบาป ถ้าไม่มีธรรมบัญญัติว่าอย่าฆ่าคนเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือบาป ถ้าธรรมบัญญัติไม่ได้บอกว่าการล่วงประเวณีเป็นบาปเราไม่รู้ว่าการล่วงประเวณีเป็นบาป ถ้าธรรมบัญญัติไม่บอกว่าการเป็นพยานเท็จเป็นบาปเราก็ไม่รู้ว่าการเป็นพยานเท็จเป็นบาป แต่มนุษย์ทำไม่ได้ และนี่คือสาเหตุที่พระเจ้าได้บอกกับโมเสสนะคะและบอกกับชนชาติของพระเจ้า
พิธีกรรมทางศาสนาคริสต์
ก็มีพิธีใหญ่ๆนะคะแค่2พิธีเท่านั้นเองก็คือพิธีบัพติศมาในน้ำนะคะแล้วก็กับพิธีมหาสนิทพิธีบัพติศมาในน้ำเนี่ย คำว่าบัพติศมามาจากภาษากรีกคือคำว่าบัพติโส แปลว่าจุ่มลงไปในน้ำให้มิดนะคะพิธีมหาสนิทก็คือ เป็นพิธีที่ระลึกถึงการวายพระชนของพระเยซูคริสต์นะคะทุกครั้งที่เราประกอบพิธีนี้เราก็ประกาศการวายพระชนของพระเยซูคริสต์นะคะก็คือใช้ขนมปังและน้ำองุ่นเป็นสัญลักษณ์นะคะขนมปังเล็งถึงพระกายของพระเยซูที่ถูกแตกหักเพื่อเราแล้วก็น้ำองุ่นก็เล็งถึงพระโลหิตของพระเยซูที่ถูกหลั่งออกเพื่อเรานะคะ
สัญลักษณ์
เป็นการระลึกว่า ค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะคะ ก็คือพระเยซูได้มาตายไถ่บาปแทนเราแล้วที่ไม้กางเขน โดยการสำแดงความรักของพระองค์ก็คือพระองค์ได้มาสิ้นพระชนม์เพื่อเรา และแบกบาปเราไว้ที่กายของพระองค์ นะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของไม้กางเขน แต่ว่าผู้ที่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข ผู้ที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุขเช่นเดียวกันนะคะคริสตจักรจริงๆแล้วไม่ใช่ตัวอาคาร แต่คริสตจักรก็คือผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เราเรียก